สวัสดีครับ ผมทรัพย์สุวรรณ Channel นะครับ หรือว่าทรัพย์สุวรรณแบบพิมพ์เหล็กนะครับ จะมา ทำคลิปนะครับทำคลิปการแกะถาดรองนะครับ ถาดรองตัวนี้จะเป็นถาดรองอีกถาดรองหนึ่งก็คือถาดรองทรงเหลี่ยมนะครับ ทรงเหลี่ยมทรงสเปนนะครับ ผม ทรงสเปนทรงไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะครับไซส์30ไซส์40ใช้ได้นะครับ ใช้คู่กันได้นะครับมาเริ่มจากการแกะนะครับ ผมเทไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จากการแกะน็อตเหมือนเดิมครับผม นี่นะครับ จะมีน็อตทั้งหมด4ตัวนะครับ น็อตนะครับใช้ทรงสเปนนะครับไว้วางสำหรับออฟฟิศนะครับที่ทำงานนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำหกนะครับ สำหรับ ต้นไม้หรือพืชที่ รดน้ำน้อยนะครับรดน้ำน้อยไม่จำเป็นต้องรดน้ำมากนะครับ ก็จะเป็นถาดรองนะครับ ลูกค้าที่สั่งงานผมไปส่วนมากจะไม่มีถาดรองกันนะครับ มันต้องขายควบคู่กับตัวนี้นะครับ ต้องมีนะครับ ต้องมี ของมันต้องมี นี่นะครับ พอเราแกะน็อตออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผม เคาะป๊อกเลยนะครับ งานก็จะหลุดออกเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ แกะง่ายนะครับ แกะง่ายนี่นะครับ ทำงานเป็น2ชิ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ให้จับขึ้นมานะครับ ผม จับขึ้นมา แล้วก็วางลงกับพื้นเลยนะครับ วางลงกับพื้น หรือว่าที่ภาชนะที่ท่านเพื่อที่ท่านที่จะลองแล้วก็ยกไปตากแดดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้นได้เลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จพิธีแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานจะสวยนะครับ เป็นคมเป็นเหลี่ยมดีนะครับ นำไปตากแดดนะครับ ตัวนี้จะใช้กับ งานทรงสเปนนะครับ ทรงสเปน ทรงเหลี่ยมนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหลี่ยม มันจะคู่กับงานเหลี่ยมนะครับ นี่นะครับผม ก็ยกกระถางมาวางได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ จับให้สวยนะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์40ก็วางได้นะครับ ไม่ใช่วางได้เฉพาะไซส์30นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม ไซส์40คูณ40สูง50ก็วางได้นะครับ เพราะว่าที่ผมทำไปเนี่ยทำไปให้เขาไซส์40นะครับ ไซส์เล็กเราก็สามารถวางได้นะครับ ใช้คู่ควบคู่กันได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคลิป ฝาก กดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ จะเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่สั่งแบบไปแล้ว ใช้งานยังไงแกะยังไงนะครับ แนะนำวิธีการใช้นะครับผม จะได้ใช้งานได้ถูกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube ทาง ทรัพย์สุวรรณ Channel หรือว่า ทางเพจก็แบบพิมพ์เหล็กหล่อปูนนะครับ ผมแล้วก็จะมีทาง Facebook นะครับ ผมก็ จะเป็นทรัพย์สุวรรณแบบพิมพ์เหล็กนะครับ ผม เราผลิตทั้งแบบพิมพ์ทั้งเทด้วยนะครับ ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จะนำมาฝากพี่น้องวันหน้านะครับสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ